กล้าท้าฝันไกลหัวใจอยู่อย่างเข้าใจกับความหมายชีวิตหนึ่งกับชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งอย่าท้อแท้อย่าเปลี่ยนใจอย่าหวั่นไหว กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน
ไปเร็ววิ่งเร็ว อะไรก็เท่านั้นแหละ
นาที
เข้าใจไหม
พวกนี้แหละที่จะบังหนู
คนคนละคนละกลุ่มเออบางก็พยายามขอทางขอทางขอทาง
ซี หนึ่งกับ C ซี ห้าเข้าเสร็จแล้วอันนี้ออกเลยใช่ไหมคะ
คนกล้าฝัน
จ๋า ซื้อเรียนแม่รีบมาให้แล้วลูก
อุษณา กรรพุมมาลย์
กระเป๋าสะพาย
หรือมิ้ง อายุ เก้า ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสุขานารี จังหวัดนครราชสีมา สาวน้อยหัวใจแกร่งเมืองย่าโม
เอาพริกตัวลูก
ผู้มีความกล้า ความมุ่งมั่น ก้าวผ่านปัญหาสมาธิสั้น
นะ ได้ด้วยกินแล้วก็
สู่ความฝัน
ไปตลาดที่โอเค
นักปั่นจักรยานเสือภูเขามืออาชีพ
ก็นี่แหละครับเช้ามาก็ไป ว่ายน้ำตามวันถ้าวันไหนอากาศเย็นก็ไปขี่จักรยานเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนไปทานข้าวก่อน เข้าเรียนทุกครั้ง
ก็คนมันสู้ไม่หยุดอย่าฉุดฉันให้อยู่กับคำว่าแพ้ สู้สู้สู้ สู้ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้ายไปให้ถึงที่ฝัน แม้มันจะเจ็บมันจะปวดรวดร้าวถึงไหน
ข้างหน้าเลยอ่ะหมุนไป
ก็ถึงกันฉันจะเข้าไปหาจะฝ่าไปพบ
ขานะขาตีนด้วย
กับชัยชนะ
ถือไปดิถือออกข้างๆไป
ว้าว คนกล้าฝัน
เอาไปข้างหน้า อ๋อ เฮ้ยพาไปซื้อดี
แก้วจัตุรัสเด็กหญิงธนพรวีระครับ
เคลียร์ยายดิ ลูกคนแรก
หนูหน้ากลุ่มไม่เค
ลูกคนแรกไปเลย เตี้ยสุด ไม่หรอกเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็ได้ตามใจ
ขอบขอบคุณค่ะ
แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับเด็กหญิงอุษณานี้นะฮะก็ รู้จักตั้งแต่ ชั้นอนุบาลแล้วแหละว่ามีความสามารถเหมือนอัจฉริยะตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนติ๋มๆไม่ค่อยพูดขี้อายเล็กน้อยแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกันนะดูภายนอกเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีความรู้มีความสามารถอย่าง
เขาเป็นเด็กที่ขยันนะแล้วเวลาเรียนเขาก็ตั้งใจ คือเขาจะเซตระบบของเขาเองว่าว่าตอนนี้เขาต้องทำอะไรนะคะจากการจากการเล่นกีฬาเนี่ยจะสอนเขาเป็นในตัว
คนกล้าฝัน
ถึงจะมีความกล้าและความมุ่งมั่นแต่มิ้งก็ยังมีความเป็นเด็กตามวัย วุฒิรัตน์และวิไลลักษณ์ กันพุมมาน พ่อและแม่จึงให้ความรักสนับสนุนแก้ปัญหาสมาธิสั้นด้วยกีฬาที่ใช้สมาธิสูง เป็นครูผู้ให้ความรู้และฝึกฝน ร่วมเดินบนเส้นทางนักปั่นจักรยานเสือภูเขาไปพร้อมกับลูกสาว
เล็กสวัสดีค่ะเจี๊ยบล่ะ ไปเล่นเป็นเพื่อนพี่น้อง
ไปหมวกกันน็อกอยู่ไหน หมวกหาหมวกด้วย
เข้าไป เจี๊ยบคันส้มของเจี๊ยบใช่ไหม ป้าทางเดิมก็ทางเดิม ทำไมมากันเยอะแท้ ทำไมเดี๋ยวนี้มีรถเยอะจัง ป้าสวัสดีค่ะ บอกแล้วหนูขี่กับน้อง
<laughs> เดี๋ยวรอก่อน
ป้าหนูไปเลยนะรอบเดียวป้าบอกรอบเดียว
เจ็บอ่ะ
ตามมาเยอะ แซงตั้งนานเรา กว่าจะตามกลุ่มนี้ได้ก็ตรงนู้น
เหรอทันไหม
โตเกียว
ทันไหมล่ะ
ทัน
สามโล
สามโลค่ะ
ผมเช็คได้ไงแล้วผมก็จะเช็คจากเข็มไมล์อย่างเงี้ย
โอ้ปะลงแรงๆอ่ะสิบเจ็ดน่ะจากยี่สิบเจ็ดลงมาสิบเจ็ดน่ะ
แล้วก็แล้วก็ความเร็วสูงสุดคือสามสิบห้าที่ขี่มาเมื่อกี้
ตื่นกี่โมงปกติแล้ว
ตีห้ากว่าค่ะ
เจี๊ยบ
วันไหนไม่ได้ซ้อมปั่นนี่ ทำอะไรออกกำลังกายทำอะไร
โดดเชือกค่ะเนี่ยเมื่อวานให้โดดเชือกห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่ไหน
ที่บ้านหนูขออีกห้าสิบห้าหนูโดดต่ออีกห้าสิบห้าทีแต่ป้าให้ห้าร้อย
ก็วัยนี้ที่จริงเขาก็หลายคนก็ยังเล่นอยู่ เพียงแต่ว่าเราก็มีโอกาสให้เขา อยู่ในวัยเขาเนี่ยวัยเด็กที่เขาได้เล่นได้ทำในในในวัยเขาได้ทำใน ในกลุ่มอายุ แต่เพียงแต่ว่าบางกีฬาเราก็ปีนกลุ่มอายุเข้าไปจะมีโปรแกรมบางทีไปงานแล้วก็จะมีโบชัวมาแจกต้องเหนือการแข่งจักรยานเนี่ย มันมีมันมีเพื่อนที่เราเรารู้จักเขาจะสนิทกับพวกกลุ่มกลุ่มที่แบบเนี้ย เขาจะมีความรู้สึก ตื่นเต้นมีความรู้สึกสนุกรอวันที่จะจะต้องไป ไปแข่ง เพื่อจะได้เจอพวกพี่ๆเขา
แม่ดูดิสีน้ำ
มีมีแค่คู่เดียวเหรอ
จ้ะ ขี่วันหนึ่งเอามาซักฝุ่นเยอะค่ะ เล็บดำ
เช็ครถเป็นปะ ไม่เป็น
เป็นแต่ล้าง
เวลาไปแข่งแต่ละครั้งนี่ เต็มใจไปเองหรือพ่อบังคับ
เต็มใจไปเอง ถ้าแข่งรุ่นแรกแล้วสนุกก็รุ่นหลังก็อยากแข่ง
เรียนได้เกรดเท่าไหร่
เกรดสี่หมดทุกวิชา
มีจะเอาไปทำที่นู่นไหมเนี่ย
มีค่ะ
เอาอะไรไปทำ
ก็อังกฤษ ไอ เอส อันนี้การบ้าน ต้องมีอันนี้ไปด้วย
จะได้ทำเหรอ
ได้ได้จำได้
นั่นไงถุงมืออ่ะ
จ้ะ
มิ้งกับพ่อบอกว่าให้เลิกเล่นจักรยานเอาไหม
ไม่เอา
ถ้าพ่อบอกให้เลิกเล่นจะบอกพ่อว่าไง
ไม่เลิก
ไปแข่งสิงห์บุรีคราวนี้เอาที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
คนกล้าฝัน ก็คนมันสู้ไม่หยุดอย่าฉุดฉันให้อยู่กับคำว่าแพ้
พร้อมเตรียมตัวของตัวเองด้วย
สู้ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้ายไป
เขาน้ำตก ขี่จักรยานดาวฮิล
เมื่อชัดเจนในความฝัน การเพิ่มทักษะให้ตนเองจึงไม่มีที่สิ้นสุด มิ้งและพ่อชวนกันไปเรียนรู้การปั่นจักรยานเสือภูเขาประเภทดาวน์ฮิลล์กับอดีตนักกีฬาทีมชาติเจ็ดสมัย ที่จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อปรับใช้ในการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาประเภท cross country ของตนเองให้ดียิ่งขึ้น
พอดี ความร้อนรถคันนั้นมันมันจะมันกำลังจะขึ้นกันเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัดสินใจจอดไว้ ปักปักหัวได้ไหม สนุกไหมลูกเวลาขึ้นเขาใหญ่วันนั้นอ่ะ
สนุก
เออขึ้นมันขึ้นยากไงมัน
แต่ไม่ไหว
มันมันมันชันมากขึ้นทางจากปากช่องเลยครับ
โหไม่ใช่ขึ้นจากปากช่องหน้าอุทยานไปปั่นขึ้นก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไปซ้อมสระบุรีต่อ
เออ
แล้วปั่นทันผู้ใหญ่ไหม
ทัน กลุ่มหลังสุด
ถ้าผมว่างผมก็จะไปเอาเกมออกเยอะๆออกเยอะๆ ดังนั้นนี่คือจะเอาพวก ไอ้เนี่ยข้อสอบพวกอะไรเงี้ย เข้าให้ เวลาไปไหนก็จะได้เปิดอ่านเลย ให้มันเป็นประโยชน์จักรยานก็ไม่ได้เสียการเรียนนี่เนาะผมก็เลยผมพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วนี่ว่าซึ่งมัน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 ไปด้วยกันได้ นม สวัสดีครับ
ในกล่อง
แม็กอยู่ไหนแม็กนอนเหรอ
กำลังมาครับกำลังมา
อ๋อ สวัสดีครับ แชมป์ประเทศไทยเจ็ดสมัยใช่
มาตามให้มาข้างบนด้วย
ไม่เกี่ยวครับ ก็เคยเห็นตั้งแต่ขี่มาครั้งแรกเลยแต่ก็ก็ห่างไปเยอะตอนนั้นรถก็ยังไม่ไม่มีตอนนี้ก็รถดีแล้วแต่ว่าคนก็ยังยังเนี่ยเพิ่งจะเจอกันก็เดี๋ยวดูว่าเขา มีพื้นพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ไม่ต้องลงอยู่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวพี่จะบอกในการที่ จัดท่าในการขี่เนี่ยดูดูพี่ไนท์นะ ดูตัวอย่างมือเบรกนิ้วอยู่ไหนนิ้ว
ขนานขนานอีกดิขนาน
นิ้วแขนทำไงเออมันจะอย่างนี้ตลอดเลยแขนเนี่ยดูดูพี่ไนท์ เห็นไหมเอาตัวถอยไป ขางอ มันอะไรที่มันค่อนข้างจะยากตรงเนี้ยมันต้องใช้เวลา ต้องยืนนั่งไม่ได้แขนกลางออกไป ลอง step ที่สองก่อนที่รถน่าจะลงไปเนี่ยเราทำยังไงเอาตัวไปข้างหลังตอนไหน
ตอนลง
ตอนลงนะเออนะไปลองขี่ดู ยืนเลยมิ้งยืนเลย ออกเลยตัวมาข้างหลังอีก ช้าเอาตัวมาข้างหลังตัวมาข้างหลัง ลงอย่างเงี้ยนะ เป็นร้อยรอบ จริงๆ
กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดังไม้คือคนกล้าฝัน คนกล้าฝัน
สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณคุณ
อายุเป็นเพียงตัวเลข เด็กน้อยกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถร่วมกับกลุ่มผู้มีประสบการณ์เหนือกว่าได้ โดยมีพ่อเป็นกำลังสำคัญ คอยผลักดันอยู่ข้างๆ
ขึ้นใบใหญ่เลย ขึ้นใบใหญ่ไว้ไม่ต้องใบใหญ่ไปเลยกดไปพยายามใช้ขากด
เร่งมาเลย เออ เร็วไปหน่อย
ไปอย่าเพิ่งมา
ได้ได้ไหม
ทางมันหาย เมื่อก่อนมันไปได้แต่ทางมันหายเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวออกไปทางเก่าเดี๋ยวไปออกมอเตอร์สอดีกว่าเส้น
ครับ
กลับไปไกลอยู่นะกลับไปทางนู้นแหละทางคอนกรีตเมื่อกี้
ครับ ทำเป้าหมายที่เราซ้อมอ่ะเราซ้อมเพื่ออะไรเขาจะรู้ตัวเลยนะว่าฝีมือเขาอยู่คู่กับคนไหน ถ้าคนไหนที่เก่งๆกว่าเขาแซงไปเขาจะไม่ไม่คิดจะตามแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่สูสีเขาจะสู้แบบตลอดการแข่งขันไม่ไม่ไม่ว่าคนนั้นจะอายุเท่าไหร่บางคนก็บอกโอ้โหเหนื่อยจริงๆขี่กับเด็กก็คือเขาไม่ก็ไม่ยอมใครแต่แต่ว่าเขารู้ตัวเองว่า
ไม่อะ
สู้ได้ก็คือต้องสู้
ฉัน
ไปตามลุงออสไปเร็วเร่งไป
อือ ขอไปก่อนได้ไหม
ไปไป
โอ้ย คิดใส่ไม่ได้
ไปดันไปยันไปยันไป
คนกล้าฝัน
ขี่กระแทกขึ้นไปเลยคือให้ความเร็วรถมันมันมีมีความเร็วอ่ะเนี่ยขี่กระแทกขึ้นไป กระแทกขึ้นไปเลยเนี่ย
แม้จะเคยลงแข่งจักรยานเสือภูเขามาบ้างแล้วแต่ความสามารถยังเป็นเพียงบันไดขั้นแรก
เดี๋ยวมิ้ง มิ้งไปตั้งความเร็วโน่น
ในอีกไม่กี่วัน มิ้งจะเดินทางไปทดสอบสนามใหม่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
เดี๋ยวจะเริ่ม หน้าตรงมานี่เลย มาถึงนี่ค่อยหักเนี่ยล้อหน้ามาหักตรงนี้แล้วค่อยลงมานี่ก็ได้
เธอจึงต้องฝึกซ้อม และแก้ไขข้อบกพร่องกับนักปั่นมืออาชีพเพื่อคว้าชัยตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ถ้าเบี่ยงโค้งนี่คือความเร็ว อัดมาเลยอัดความเร็วมาเลยส่งมาส่งความเร็วมา ส่งความเร็วมาตีขึ้นขึ้นแดงเลย ฟึบ อัดไปเลย อัดมาเลยนั่นแหละดี
ไปแล้วหยุด
มาฟึบพวงไปหักไปปุ๊บ นั่นแหละเออ ล้อหน้าเกือบถึงต้นแล้วจำมาเลยแล้วหักเออนั่นแหละดี
ไป
เออขึ้นมาปุ๊บทิ้งล้อหน้าลงทิ้งลงไปเออนั่นแหละ กดแฮนด์ลงไปทิ้งลงปุ๊บแต่ปั่นต่อปั่นเออนั่นแหละลองขากดอีกลองขาอีกลองขาอีกกดกด เปลี่ยนเกียร์เลยขึ้นมากดมาเรื่อยๆมองไกลมองข้างหน้ากดกดได้ได้
นี่เอ้ยนิดเดียว
ฮะเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเห็นไหม
นั่น
รถนายก
อัดขึ้นมารอบขาจีเลยจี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 กดกดกดจีจีได้นั่นแหละได้ได้อีกอีกนั่นเนี่ยใช้รอบขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ อัดเลยอัดส่งความเร็วปุ๊บถ้าขาเราตกเปลี่ยนเกียร์ใหญ่ขึ้นขาตกเปลี่ยนเกียร์ใหญ่ขึ้น โอเคยังได้อยู่ดีดีนั่งไปเบาะนั่งไปเบาะกดเออโอเคไปกดไปกดดึงแฮนด์กดเออขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก อีกได้นั่นแหละเป็นไง ขึ้นง่ายไหม สนามสิงห์บุรีมันต้องใช้รอบขาจังหวะที่ติดขี้โคลนเนี่ยขี่หนักไม่ได้เลยห้ามขี่หนัก เจอขี้โคลนปุ๊บต้องทำเป็นเกียร์เบาเหมือนจะขึ้นเนินเนี่ยถ้าทาง track เยอะก็คือเนี่ยแหละต้องใช้รอบขาฟึบพยายามเข้า track ให้ได้ทีนี้ตอนออกสตาร์ทสำคัญ อย่าให้หนักไปอย่าให้เบาไปสองรอบนี่อัดเลยหัดอัดเลยสองรอบแค่หกกิโล
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับไม่เป็นไรครับตั้งใจซ้อมนะ
ค่ะ
เออจะไปแข่งเดี๋ยวมาซ้อมอย่างที่ว่าแหละ เดี๋ยวไปขอให้ชนะไปแข่งที่สิงห์สิงห์บุรี
ค่ะ ค่ะ
โอเคโชคดีครับผม
คนกล้าฝัน
วันแห่งการรอคอยมาถึง เจ้าเสือรุ่นจิ๋วจึงพร้อมที่จะโชว์พลังแจ๋วให้เด็กรุ่นเดียวกันรวมถึงนักปั่นรุ่นพี่ได้เห็นการคว้าชัยในการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาประเภท cross country รุ่น สิบปีหญิง
แต่หนูถืออันนี้ไป
มาเป็นรางวัลดังที่ตั้งใจไว้
ซีห้าคือเลขสอง ครับ ซี ห้า ซี ห้ารุ่นไม่เกินสิบปีหญิง
ป้าหนูไปก่อนนะ
ซี หกรุ่นไม่ไม่เกินสิบสองปีหญิง จะ ซี ห้าแข่งเสร็จจะมาแข่งรุ่น ซี หกต่อเลยเอาอันนี้เอาประสบการณ์เพราะว่ารุ่น ซี หกมีแต่คนเก่งๆรุ่นพี่ที่เขาอนาคตทีมชาติทั้งนั้นเลยอยู่ใน ซี หก
ไปวันที่หนึ่งซื้อให้เลย
สี่โมงเช้าลูกไม่ได้แข่ง อันอยู่แล้ว ที่จริงอันนี้มันเห็นไหมมันยับมาแล้ว ทำหนึ่งทำหนึ่ง
ตอนนั้นแน่นปึกด้วยสถานวัน
น้ำนี่กินมากอย่าง
อาจารย์เห็นไหมเตรียมอาจารย์ใหญ่มาแล้วยัง
นี้มาร่วมมือร่วมใจกันอยู่ณสนามแห่งนี้ต้องขอบพระคุณ
ปรับยัง
ที่ได้จัดให้มีรายการดีๆแบบนี้
ใบใหญ่ใบใหญ่ใบใหญ่
เน้นอีกทีนะคะที่ใครสนใจนะคะจะร่วมโครงการนี้ก็สามารถส่งแบบตอบรับนะคะไว้ที่อาจารย์จำเริญได้นะคะท่านใดที่สนใจอ่านรายละเอียดของโครงการแล้วก็ยื่นแบบตอบรับได้เลยค่ะ
คงไม่มีใครมากันหรอก นะ เพราะว่าสูสีกันหมดนั่นแหละ แล้วแล้วป้าจะรออยู่ตรงนี้แล้วก็มาแกะเอาเบอร์หน้าออกเบอร์หลังเราครบอยู่แล้ว เข้าใจป่ะเราขี่ดู พยายามทำให้ดีๆก็พอแล้วไป
อยู่นะคะจากนักกีฬาอยู่
พวกนี้แหละที่จะบังหนู
คนละกลุ่มเออบางก็พยายามขอทางขอทางขอทาง
คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมเก็บภาพบุตรหลานของท่านนะคะว่า
พี่ป้าบอกอาจารย์จำเริญได้ไหมขอออกก่อนได้ไหมเพราะว่าพวกนี้จะ
ครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรเขาก็ปล่อยตามรุ่นก็
มากันมาก
นะปีนี้ก็โตขึ้นไป
ต้องดูสถานการณ์
ออกพร้อมกันเหรอ
เรื่อยๆนะคะจักรยานเสือภูเขานี่ก็เป็นมา
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะให้พวกนี้กลับมาก่อน
มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
พอกลับมาเสร็จปุ๊บมิ้งก็จะต้อง
วันนี้ไม่ทราบว่าน้องฟางมาหรือเปล่าคะ
เข้าไป เข้าไปแข่งกับรุ่นสิบสองปีอีกอีกครั้งหนึ่ง
น้องฟางนี่เคยคว้าแชมป์ในส่วนของ
ต่อเลยครับ
รางวัลต่าง
พอ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี
ซี หนึ่งกับ C
ร่วมกับชมรมจักรยานสิงห์บุรี
ซีห้าเข้าเสร็จแล้วอันนี้ออกเลยใช่ไหมคะ
เทศบาลตำบลทับยา
ไม่ผม ลองลองให้แข่งเสร็จแล้วก็ถึงมาปล่อยรุ่นนี้ต่อครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลา องค์การบริหารส่วนตำบลบางกะโล
ลงสองรุ่นใช่ไหม
และ
พร้อมนะครับ ตามตัวตนุไปเร็ว ไปไป
นักกีฬาที่จะแข่งต่อในรุ่นต่อไปนะครับเปลี่ยนป้ายหน้ารถนะครับและป้ายที่ด้านหลังเสื้อด้วยนะครับ
ไม่ต้องรีบอัด
สองรอบนะครับอย่าลืมนะครับ
เข้าใจป่ะ ผ่อนผ่อนแรง ยืดระยะไปอีกไม่ต้องรีบ หายใจลึกๆกินน้ำ เมื่อกี้อัดโอ้ยแม็กซิมัมสามสิบแปดเลยเหรอ นะลูก
ขอเชิญครูสามและครูเจ็ดครับ
รุ่นเด็ก ซอยไว้เร่งหนักหน่อยหนักหน่อย เร็วเร่งไป ซอยขาไป ดีแล้วดี
รีบนะครับอย่าลืมเปลี่ยนป้ายหน้ารถและที่สวม
เป็นไงลูกเหนื่อยไหมอันนี้ เมื่อกี้เป็นไงเข้าไป
ถ้าหนูไม่เตียนเนี่ยเกือบทัน พี่วีมา
เหรอ มันเหนื่อยเหนื่อยตรงไหนมันยากตรงไหน
ทางเรียบอะที่ ออกไปปุ๊บทางเรียบเลยอะ
ทางเด็กเนี่ยจะง่าย ทางผู้ใหญ่จะยากเพราะฉะนั้นเราให้ลูกเราไปขี่ทางยากๆด้วย เพราะเมื่อไปเจอทางง่ายๆเขาก็จะมีความรู้สึกง่ายขึ้นมาอย่างที่ให้ไปฝึกดาวฮิลเนี่ย เอ่อผมมองว่าถ้าขี่ downhill ได้ แล้วซ้อมกำลังดีแบบนี้ ขี่เสือภูเขามันก็จะสามารถ มายืนอยู่ในระดับ หัวแถวได้ ตลอดไม่คำนึงถึงผลผลการแข่งขันก็จริงแต่ว่า ต้องคำนึงถึงว่าเป้าหมายที่เราจะต้อง ทำเป้าหมายที่เราซ้อมอ่ะเราซ้อมเพื่ออะไรแข่งขันถ้ายางไม่แตก รถไม่พังคุณต้องเข้าเส้นทุกครั้งจะได้ที่เท่าไหร่ที่สิบยี่สิบสามสิบไม่ต้องไปสน คือนั่นคือคุณพยายามจนถึงที่สุดแล้ว ก็ยังมีเล่นแต่ว่าเล่นตามตามอย่างเดียวเพราะทำอย่างอื่นไม่เป็น
การแข่งขันครั้งนี้ มิ้งได้สัมผัสความรู้สึกทั้งการเป็นผู้แพ้และผู้ชนะ แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเธอเท่านั้น สิ่งที่ยังคงดำเนินต่อไป คือการนำพาความตั้งใจ ความพยายามและความมุ่งมั่นข้ามผ่านอุปสรรค เพื่อก้าวสู่การเป็นนักปั่นจักรยานเสือภูเขาระดับมืออาชีพ
คนกล้าฝัน
สัปดาห์หน้าคนกล้าฝันตอน
สู้จนหยด
บางครั้งก็ท้อแบบขี้เกียจทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรือลำตั้งใหญ่มีคนทำกันอยู่แค่ไม่กี่คนถ้าถ้าเราไม่ทำอีกคนหนึ่งเงี้ยคนมันก็ยิ่งน้อยไปใหญ่ ก็เลยต้องแบบกัดฟัน สู้ค่ะ
อาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส หากท่านพบคนรุ่นใหม่ที่มีความกล้าและมีความฝัน หรือต้องการติชมรายการ สามารถแนะนำมาได้ที่ คนกล้าฝัน แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทุกคำแนะนำเรามีของที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ครับ
กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน คนกล้าฝัน